ค่ะทุกคนค่ะ แอมมาตอนนี้ก็ เพิ่งจะฟื้นนะคะ หลังจากไปขึ้นภูติดต่อกันสองวันนะคะ แอมมาเพิ่งจะฟื้นขึ้นมา เฮ็ดเวียกงานบ้านได้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ คือเป็นหยังคือว่าเพิ่งจะฟื้น แอมมาเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บแขนนี่แหละค่ะ ปวดเนื้อปวดตัวไปเบิดเลยนะคะแอมมานอนแทบสิบ่ได้เมื่อคืนนี้ อยากเว้าอาการให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ คือตอนกลางคืนน่ะแอมมาปวดแฮงนะคะสิกินยาก็แอมมาก็บ่อยากกินเนาะค่ะคือแอมมา คันบ่จำเป็นอีหลีแอมมาก็สิบ่กินนะคะ นะคะเออนี่แอมมาปวดตรงแขนศอกนะคะปวดแฮงเมื่อคืนนี่ค่ะนอนก็บ่ได้ คือ เวลาพลิกคิงก็ได้ค่อยๆพลิกคือรถพาล้มนี่แหมทุกคนค่ะ ขาก็เจ็บร้าวไปเบิด ที่นำสำคัญคือหนามหมากเล็บแมวมันขวัญขาแอมมานะคะนี่ นี่ นะคะจักว่าจักจุดนี่ค่ะก็อยากให้ทุกคนเห็นเนาะ <laughs> นั่นล่ะโอ้ย นะคะการขึ้นภูนี่บ่ธรรมดาเด้อทุกคนค่ะคันผู้ใดมีพลัง หน่อยนี่บ่ต้องขึ้นไปภูเลยค่ะหรือผู้ใดเป็นหอบเป็นหยังจั่งซี้บ่ต้องไปเลยค่ะบ่แนะนำให้ไปนะคะ แต่แอมม่าเนี่ยสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะคะเลยขึ้นไปภูได้นะคะ ภู ทุกคนก็รู้จักดีว่าหน้าตาของภูเทิงภูมันเป็นแบบใดเนาะค่ะก็มีแต่ป่าแต่ดงพงไพรสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่มีอะไรที่ให้ความปลอดภัยสำหรับเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาขึ้นภูเฮาก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเราเท่านั้นที่จะที่จะต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดได้เท่านั้นนะคะ แต่แอมม่านี่ขนาดว่าดูแลเจ้าของดีที่สุดแล้วก็ยังได้บาดแผลมานะคะหนามเล็บแมวควันนะคะ แต่ที่สำคัญที่แอมม่าเฮ็ดบ่ได้ก็คือ <laughs> ดูแลเจ้าของบ่ได้นั่นก็คือ เฮ็ดให้เจ้าของเจ็บคิงโดยไม่รู้ตัวนะคะตอนขึ้นภูนี่มันมันนะคะมันขึ้นภูมันย่างมันหาเก็บเห็ดยิ่งเห็นเห็ดแฮ่งมันแฮ่งลืมความเจ็บปวดกลายเป็นความม่วนความสนุกเฮฮาไปถึงภูเลยค่ะ แอมม่าก็บ่คิดบ่ฝันเด้ว่าเจ้าของสิมาเมื่อยปวด แบบนี้นะคะบ่เคยคิดเลยค่ะอยู่เทิงภูบ่เคยคิดว่าเจ้าของสิเจ็บสิปวด แล้วก็มีเมื่อยบ้างแอมม่าก็นั่งพักอยู่เทิงภู พอพักเสร็จปุ๊บเซาเมื่อยปั๊บแอมม่าก็ฟ้าวลุกไปหาเก็บเห็ดต่อแต่อาการปวดเมื่อยตามกล้ามแขนกล้ามขามันไม่มีมันไม่เกิดขึ้นอยู่ตรงนั้นตอนนั้นนะคะ พอแอมม่ามาพักนี่ล่ะ มื้อนี่ล่ะ <coughs> หลังหลังจากขึ้นภูแล้ว อาการมาเลยค่ะทุกคนค่ะ นั่นล่ะ กล้ามเนื้อของเราตอนนั้นมันได้ขยับอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยบ่ทันได้ให้เฮ็ดอาการให้เราเห็นในช่วงตอนที่เราหาเห็ดอยู่เทิงภู พอร่างกายเราได้พักแล้ว ร่างกายของเรามันเกิดนี่ล่ะค่ะ หดตัวกล้ามเนื้ออยู่ตัวเข้ามา มันเลยกระชับเข้า คล้ายๆว่ากล้ามเนื้อเรากระชับเข้านั่นล่ะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เราเจ็บเนื้อเจ็บขาเจ็บตัวไปหมด นั่นล่ะค่ะ แอมม่าก็เลยอยากจะขอฝากเรื่องทุกคนนะคะ เรื่องการขึ้นภูนะคะ ให้ให้บางคนได้รู้ว่าถ้าอยากขึ้นภูแล้วรู้ว่าเจ้าของร่างกายบ่แข็งแรง ไม่ต้องขึ้นไปนะคะทุกคนค่ะ มันมีความเสี่ยงมากนะคะ ความเสี่ยงสูงที่คุณจะเป็นไปได้ที่มันจะเกิดอันตรายอยู่บนภูนะคะ <laughs> ถ้าคุณเป็นอย่างมากก็บ่มีผู้ใดเห็นเธอง่ายๆได้บัดทีนี้แม่นบ่ซั่น เออ เราก็ต้องเซฟเจ้าของไว้นะคะ อย่างน้อยๆเราต้องพกยาพาราไปด้วย พกยาแก้แพ้ไปด้วยนะคะ หรือบ่ซั่นก็บ่ต้องไปก็ดีกว่านะคะ แอมม่าขอบอก อันนี้แอมม่าเป็นข้อเห็ดซื่อๆเด้นี่ เป็นข้อที่มักเห็ด แอมม่าชอบกินเห็ด ถ้าไปซื้อเพิ่นกิน แอมม่าก็ซื้อได้ค่ะ แต่นี่แอมม่าอยากกินด้วยฝีมือเจ้าของไปหาเอาเอง แอมม่าก็เลยอยากจะไปลองไปสำรวจหาเห็ดเบิ่งว่ามันจะได้กินย้อนเจ้าของหลายส่ำใดหลายปานใดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือวัดอยากวัดกับตัวเองนั่นแหละ ว่าจะมีความสามารถมากน้อยเพียงใดนะคะ การไปหาเห็ดก็บ่ธรรมดาเด้อทุกคน กว่าสิเห็นดอกเห็ดแต่ละดอกนี่ไปเขี่ยไปเปิดหญ้าเพกไปหาเขี่ยใบไม้เปิดหญ้าเพกหาหม้องหันหาหม้องนี้ สั่วสิเห็นแต่ละดอกก็บ่ธรรมดาคือกันค่ะ พาดงพงไพรไปโอ้ยบ่อยากสิเว้าค่ะทุกคนค่ะ ภาพบรรยากาศที่แอมม่าเก็บมาให้เบิ่งเมื่อวานนี่เป็นแบบนั้นล่ะค่ะ รกมาก เป็นดอนป่าเพกรกจริงๆค่ะ ถ้าเดินไม่ระวังนี่คือตกโขดหินตาย <laughs> จริงนะคะ โขดหินก็ไม่ได้ใช่โขดหินแบบธรรมดา เป็นโขดหินแบบสูงชัน เป็นแบบเหมือนทางลาดอะนะคะ เป็นทางลาด เออ ทางลาบอะค่ะ เป็นเหมือนทางลาบลงไป ยิ่งเดินก็ยิ่งรู้สึกว่ามันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นขึ้น แต่ว่ามันสูงแบบเป็นทางลาบนะคะทุกคน เออ นั่นแหละ อาม่าก็เลย โอ้ย บ่คิดว่าเจ้าของสิขึ้นมาสูงได้ป่านนี้ แต่พอเหลียวลงไปข้างล่างนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวเองเนี่ย โอ้ย จนแบบขนลุกอะ ทึ่งกับเจ้าของอะ เดินมาได้ยังไงขนาดนี้ ถึงหลังแปภูเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ถึงยอดหลังแปภูเลยอะ ทุกคน คิดดู โอ้ย สุดยอดกับเจ้าของ แล้วก็รู้ด้วยว่าตัวเองอะแข็งแรง เพราะอะไรรู้ไหมแอมม่าถึงรู้ว่าตัวเองแข็งแรง เอาอะไรมาวัด คือแอมม่าขึ้นไปภูแอมม่าไม่รู้สึกหอบ ไม่รู้สึกหอบแบบจะเป็นจะตายเลย ไม่คือไม่เป็นอาการ แล้วก็ไม่วิงเวียนศีรษะ ไม่เวียนแม้แต่หน่อยเดียว ไม่ปวดหัวแม้แต่หน่อยเดียวนะคะ รู้สึกแค่เหนื่อยแป๊บเดียวพักแล้วก็หายประมาณนี้ค่ะ ดื่มน้ำพักผ่อนแป๊บเดียวก็ก็หาย อาการนั้นก็หายไป แล้วก็เดินต่ออีก นั่นแหละค่ะ แอมม่าก็เลยคิดว่ามันเป็นอาการปกติของคนที่แข็งแรงนะคะ ที่ไปขึ้นภูขึ้นผาเนาะ เออ แอมม่าก็เลยสบายใจแล้วว่า เออ นี่แหละ เจ้าของอะรอด มีชีวิตรอดกลับมาที่บ้านได้แล้ว <laughs> และก็ติดใจอยากไปอีกนะคะทุกคนค่ะ ยิ่งเจอเห็ดเยอะๆ ยิ่งติดใจ อยากจะกลับไปหาเห็ดอีกนะคะ แต่ตอนนี้รอให้เห็ดเกิดก่อน เกิดเยอะๆก่อนนะคะ เห็ดโคนกำลังเกิดเยอะ แอมม่าขึ้นไปดูแล้วมันจะมีอยู่พวกตุมๆ เป็นกำลังเป็นจีน้อยๆ แกงแซ่บๆ ซุมแอมม่าบ่เอามา มันก็มีหลายนะคะ เห็ดละโงกกำลังสิขึ้น เห็ดโคน เห็ดดินรวมกำลังสิขึ้นนะคะทุกคนค่ะ ยังมีทริปต่อไปที่เราจะไม่พลาดกันนะคะ เดี๋ยวแอมม่าถ้าได้ไปเก็บเห็ดเราสิเก็บภาพบรรยากาศเหล่านั้นมาฝากทุกคนให้ได้เบิ่งกันอีกนะคะ ภาพอยู่เทิงภูเป็นแบบใด แอมม่าสิเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งอีกนะคะว่ามันเป็นน่าไปเก็บเห็ดกันนะคะ ทุกคนคะ เอาละค่ะ แอมม่าก็เว้าเรื่องอาการ เว้าเรื่องราวอยู่เทิงภูให้ทุกคนได้ฟังกันแล้ว แอมม่าก็สิขอโตไปเฮ็ดงานอย่างอื่นก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้แอมม่าก็รู้สึกว่าดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ หลังจากที่ได้พักฟื้นมาสักสักสี่ห้าชั่วโมงแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็จะบ่ายสองแล้วอ่ะแอมม่าเขาขอตัวละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย